ซื้อสลากออมสิน หนึ่งล้านสามแสนบาท ถูกรางวัล สิบสี่ หมายเลขนะครับ ทุกงวดแน่นอนนะครับ ได้เท่าไหร่คุ้มหรือเปล่านะครับ เราไปลุ้นกัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ เราต้องมารู้กันก่อนว่าสลากออมสินพิเศษนะครับ สอง ปีทั้งแบบใบสลากและดิจิทัลนะครับ มีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับ จากหน่วยละ สามสิบ ตังค์นะครับ เป็น แปดสิบ ตังค์นะครับ ก็คืออัตราดอกเบี้ยแบบจัดเต็มไม่เสียภาษีนะครับ แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาทนะครับ และรางวัลอื่นๆอีกกว่า สามสิบ รางวัล ใครสนใจก็ลองดูนะครับ โดยนะครับรางวัลมีดังนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งรางวัล รางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สอง หนึ่งรางวัล รางวัลละ หนึ่งล้านบาท รางวัลที่สาม ห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่ สิบ รางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้า สิบห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้าย สี่ ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองร้อย บาท รางวัลเลขท้าย สาม ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สี่ สี่สิบ บาทนะครับโดยจุดเด่นของสลากออมสินพิเศษนะครับ ทั้งในรูปแบบของดิจิทัลและแบบ ใบสลาก นั่นก็คือครบอายุได้เงินต้นคืนนะครับ พร้อมอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มเข้ามาคือหน่วยละ แปดสิบ ตังค์นะครับ สรุปแล้วก็ถ้าเกิดซื้อในดิจิทัลนะครับ ก็จะสรุปรวมสลากดิจิทัลทั้งหมดไว้ในหน้าจอก็ดูง่ายๆ เช็ครางวัลง่ายๆ ตรวจสอบง่ายๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็ลุ้นรางวัลทุกงวดเลยนะ ทุกงวดเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ งวดด้วยกัน ในดิจิทัลนะครับ ฝากถอนง่ายๆนะครับ แล้วก็มูลค่าต่อหน่วยเนี่ยจับต้องถึงนะหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท คุณก็สามารถที่จะซื้อได้หน่วยหนึ่งหรือสองหน่วยต่องวดก็ได้นะ สลากครบอายุนะครับ ฝากสลากครบ สอง ปีนะครับ ได้ดอกเบี้ย แปดสิบ ตังค์นะครับ อัตราดอกเบี้ยต่อปีประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถอนคืนได้ หนึ่งร้อย บาท แปดสิบ สตางค์ มาเข้าสู่เนื้อหากันครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี หนึ่งล้านสามแสนบาท จะได้รับ หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วย จะถูกรางวัลนะครับ เลขท้าย สี่ ตัว หนึ่ง รางวัล เลขท้าย สาม ตัว สิบสาม รางวัลนะครับ รวมเป็น สิบสี่ รางวัลต่องวดนะครับ ที่จะถูกแน่นอนตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ งวด หรือตลอดระยะเวลา สอง ปีเต็มนะครับงวดหนึ่งก็รวมแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ มาแจกแจงกันดีกว่า เลขท้าย สาม ตัวเลขละ สี่สิบ บาทนะครับ จำนวน สิบสาม รางวัล สี่สิบ คูณ สิบสาม ก็ ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เลขท้าย สี่ ตัวเลขละ สองร้อย บาท จำนวน หนึ่ง รางวัลนะครับ สองร้อย ต่องวดนะครับ โดยถ้าเลขท้าย สาม ตัวนะครับ ยี่สิบสี่ ก็ ห้าร้อยยี่สิบ คูณ ยี่สิบสี่ ก็ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท สี่ร้อยแปดสิบ บาท สองร้อย คูณ ยี่สิบสี่ ก็ สี่พันแปดร้อย บาทคราวนี้เมื่อครบกำหนดนะครับ จะขายได้ หนึ่งร้อย แปดสิบ ตังค์นะครับ หนึ่งร้อย บาท แปดสิบ สตางค์ คูณ หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วย ก็เท่ากับ หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ถูกรางวัลทุกงวด หกร้อย ถูกรางวัลทุกงวดนะครับ รวมกัน เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ไม่ใช่ หกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ ยี่สิบสี่ นะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ครบกำหนดนะครับ จะขายได้ หนึ่งร้อย บาท แปดสิบ สตางค์ คูณ หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วยนะครับ เท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท แล้วก็ถูกรางวัลทุกงวดนะครับ งวดละ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทขั้นต่ำนะครับ คูณ ยี่สิบสี่ ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท บวก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นี่คือเงินรางวัลนะครับ เงินต้นบวกเงินรางวัล แล้วก็บวกอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ได้รับทั้งหมด อันนี้แบบขั้นต่ำนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อสลากนะครับ ในรูปแบบซื้อสลากออมสินเนี่ยนะครับ มันเป็นการซื้อแล้วก็หวังนะครับ หวังดวงหวังโชคนะครับ แน่นอนถ้าเกิดคุณซื้อหลักแสนขึ้นไป มันก็การันตีเลขท้ายนะครับสาม เอ่อ เลขท้ายสามตัวที่จะถูกแน่นอนนะครับ ต้องซื้อ หนึ่งแสนขึ้นไปนะ ถ้าเกิดซื้อไม่ถึงก็ต้องไปลุ้นนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นรางวัลอื่นๆนะครับ คืออันเนี้ยมันเป็นการ ซื้อแบบ ได้รับรางวัลแน่นอนนะครับ แต่ก็มีโอกาสลุ้นรางวัลอื่นๆอีก ซึ่งจะได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ อันนี้คือแน่นอนแล้วว่ามันได้ประมาณนี้ ส่วนรางวัลอื่นๆลองลองไปลุ้นเอา โดยเฉพาะรางวัลใหญ่นะครับ รางวัลละ สามสิบ ล้านบาทนะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย หนึ่งเลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ